ผมร่วง100เส้นต่อวันถามจริงเช็คยังไงหนึ่งวิธีการเช็คผมร่วงที่ผู้เชี่ยวชาญก็ใช้กันอยู่นะคะก็คือสามารถที่จะแบบลูบอย่างเงี้ย แล้วก็ดูว่ามีผมติดออกมาไหมเสี่ยงหัวล้านแก้ปัญหายังไงอาหาร เสริมดีไหมช่วยได้จริงเหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาคุยเรื่องของผมหลายคนที่มีปัญหาผมร่วงจะเจอว่าให้นับว่าวันหนึ่งอ่ะผมร่วงเกิน100เส้นไหมนับยังไงก่อนถามจริงนับไหวเหรอคือนับได้มันก็ดีคุณคือมันเป็นเกณฑ์เหมือนอารมณ์ว่าเกณฑ์สากลเนอะที่ใช้กันแต่ถ้าไม่อยากนับอาจจะเช็ควิธีไหนได้บ้างซึ่งเป็นวิธีการที่แบบสามารถเช็คได้ตัวเองแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญแนะนำมานะคะข้อแรกก็คือให้มีการจิกอ๋อไม่ใช่ <laughs> ลูบผมแบบนี้ค่ะจากโคนไปปลายแล้วก็ทุกครั้งที่ถ้าเรามีการลูบผมแล้วผมยังหลุดติดมือออกมาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็ให้สันนิษฐานว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาผมร่วงได้ข้อ2นะคะมองว่าพอหลายคนนับเส้นผมว่ามันครบ100เส้นต่อวันไม่ไหวนะคะก็จะมีคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนเนี่ยบอกว่าให้เวลาที่อาบน้ำค่ะถ้าเกิดผมร่วงไปที่พื้นใช่ไหมก็ให้เราเอาผมที่ร่วงเนี่ยมาใส่ถุงไว้นะคะวันถัดไปก็ทำเหมือนเดิมสระผมครั้งต่อไปก็ทำเหมือนเดิมแล้วเรามาเทียบว่าผมมีการร่วงเยอะขึ้นหรือเปล่าเป็นการเทียบด้วยตาเปล่าคือถ้าปริมาณผมที่ร่วงเนี่ยดูกระจุกมันเยอะขึ้นนะก็ให้สันนิษฐานว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องผมร่วงคราวนี้มาดูวิธีการแก้สำหรับคนที่ยังไม่สะดวกไปพบคุณหมอเนาะอาจจะด้วยเรื่องค่าใช้จ่ายการเดินทางอะไรต่างๆซึ่งวิธีแก้เนี่ยหมองเอาประสบการณ์ของตัวเองเข้ามาปนด้วยนะคะเพราะว่าหมองเคยมีปัญหาผมร่วงนะคะคือของหมองไม่ใช่แค่ร่วงอย่างเดียวของหมองร่วงแล้วก็ขาดด้วยข้อแรกลดการทำสียืดดัดหรือว่ามัดผมรวบตึงหวีผมตอนเปียกอะไรเงี้ยค่ะการกระทำเหล่านี้ส่งผลทำให้ผมร่วงได้ถ้าสังเกตว่าตัวเองมีปัญหาผมร่วงแล้วควรจะลดลงหรือว่าหยุดไปเลยข้อ2หลายคนยังไม่รู้ว่าครีมนวดผมหรือว่าทรีทเมนต์เนี่ยค่ะให้ใช้ตั้งแต่กลางผมไปถึงปลายผมอย่าใช้ที่โคนผมเพราะว่าครีมนวดผมหรือว่าทรีทเมนต์เนี่ยค่ะมีส่วนผสมของน้ำมันค่อนข้างเยอะนะเกิดโอกาสที่จะอุดตันตามแบบรูขุมขนได้ทำให้ผมร่วงได้ข้อ3ลดความเครียดพูดง่ายแต่ทำยากข้อ4ลดน้ำหนักเร็วเกินไปก็มีผลนะคะแล้วก็ข้อ5ก็คือขาดวิตามินข้อ1ถึง4มองว่าเป็นอะไรที่พอรู้ได้ด้วยตัวเองแต่ข้อ5ถ้าอยากจะรู้เลยเนี่ยมันต้องไปตรวจคุณแต่ว่าไปตรวจราคาเป็นหลักหมื่นเลยอะค่ะคือถ้าเราจะไม่ไปตรวจเนี่ยก็สามารถเริ่มกินวิตามินก็ได้ถ้าขาดวิตามินแล้วกินเสริมจะเห็นว่าผมดีขึ้นแข็งแรงขึ้นเลยคุณใช้ได้ทั้งผมขาดหลุดร่วงแล้วก็ผมหงอกแล้วคราวนี้ต้องเสริมวิตามินอะไรอันแรกเลยก็คือ BIOTIN เป็นตัวมาเสริมสร้างเคราตินในเส้นผมให้แข็งแรงคือเคราตินเนี่ยเป็นโครงสร้างหนึ่งของผิวผมเล็บเรานะคะทำให้ผิวผมเล็บเนี่ยแข็งแรงอย่างงานวิจัยนี้ก็น่าสนใจค่ะเขาเอาอาสาสมัครหญิงที่มีปัญหาผมบางนะคะให้มากินอาหารเสริมที่มีส่วนผสมของ BIOTIN นะคะครั้งละ1เม็ด2ครั้งนะต่อวันเช้าแล้วก็เย็น กินต่อเนื่องเป็นเวลา 180 วัน เอาไปเทียบกับกลุ่มควบคุมนะคะ เพราะว่ากลุ่มที่กินอาหารเสริมเนี่ยค่ะ ผมจะขึ้นมาเยอะขึ้นในช่วงที่ทำการทดลองนะคะ แล้วก็บริเวณที่บางก็คือเริ่มหนาขึ้นตามรูปเลยคุณ อีกตัวก็คือ zinc คุณก็มักจะอยู่ในรูป zinc amino acid chelate นะคะ เพราะว่ามีผลช่วยเรื่องของการดูดซึมด้วย ข้อดีของ zinc ก็คือมายับยั้งเอนไซม์ที่ชื่อว่า 5 alpha reductase นะคะ ซึ่งเอนไซม์นี้เป็นตัวการที่ทำให้เกิดผมร่วงแล้วก็หัวล้านที่เป็นแบบกรรมพันธุ์ได้ ต่อไปก็จะเป็นแบบซิลิก้าอย่างเงี้ยที่อยู่ในหญ้าหางม้านะคะ ก็มากระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมทำให้รากผมแข็งแรง พวกแร่ธาตุก็จะเป็น copper sulfate ferrous fumarate พวกนี้ค่ะ ก็มีส่วนช่วย ส่วนวิตามินก็จะเป็นกลุ่มวิตามิน B หลายตัวนะคะ แล้วก็วิตามิน C คราวนี้ในท้องตลาดก็จะมีวิตามินที่มาช่วยบำรุงผมลดผมขาดหลุดร่วงเนี่ยอยู่หลายยี่ห้อนะคะ ซึ่งบางยี่ห้อก็จะเป็นไบโอติน บางยี่ห้อก็จะเป็นหญ้าหางม้านะคะ ก็จะมีหลากหลาย แต่ถ้าหม่องชอบหม่องก็จะชอบแบบที่รวมมาเลยคือมันง่ายดีในเม็ดเดียว ถ้ายกตัวอย่างยี่ห้อก็จะเป็นตัว Regenez ของ MEGAWECARE เนี่ยค่ะหม่องเชื่อว่าคนที่มีปัญหาผมน่าจะรู้จักสูตรนี้ดี ไบโอตินใส่มาทั้งหมด1,000 ไมโครกรัมนะคะก็ถือว่าเยอะ ถ้าเป็นสายรักผมกินเพื่อบำรุงอยากให้ผมเงางามเนี่ยค่ะก็แนะนำวันละ1แคปซูลหลังอาหาร แต่ถ้าใครมีปัญหาผมเสียแล้วผมขาดหลุดร่วง มีปัญหาผมร่วงผมช็อตอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำให้กินครั้งละ1แคปซูลวันละ 2-3 ครั้งหลังอาหารไปเลย เขาจะมีตัว hair tonic ไม่รู้คุณเคยเห็นไหม ซึ่งเป็นคู่หูของเขานะคะ ใช้คู่กันแล้วหมองว่าดี อันนี้คือ Regenez hair tonic นะสรรพคุณมีความคล้ายกันเลย แต่ว่าอันนี้เป็นรูปแบบ topical นะคะ ก็คือใช้เฉพาะกับหนังศีรษะใช้เฉพาะที่ แน่นอนว่าสูตรนี้มีไบโอตินมาด้วย แล้วก็จะมีตัว Panax ginseng นะคะ ที่มากระตุ้นการไหลเวียนโลหิต เพราะว่าเขามีสารที่ชื่อว่า ginsenoside นะ หลายคนน่าจะคุ้นหูอยู่ทำให้เลือดไปเลี้ยงเส้นผมได้ ก็ลดปัญหาการขาดหลุดร่วงของเส้นผมเดี๋ยวดูสูตรก็จะมีตัว hydrolyzed soy peptide นะคะเขามาช่วยกระตุ้นการงอกของเส้นผม โดยการไปกระตุ้นแคลซิโทนินแล้วก็insulin-like growth factor ซึ่งจะลดการเกิดฮอร์โมนที่ชื่อว่า DHT อะค่ะอันนี้คุ้นแล้วเนาะเป็นการมาช่วยป้องกันผมร่วง เนี่ยให้ดูว่ากล่องคล้ายกันมากคุณแต่ว่าฝั่งที่เป็น hair tonic เนี่ยก็จะเขียนว่า hair tonic ตรงนี้เลยนะคะ ยังไม่หมดนะมีมาลาบา มีอัปเตียมนะคะ มาช่วยให้เส้นผมงอกได้ดี ลดการอักเสบของหนังศีรษะ เสริมฤทธิ์ด้วยตัว red clover flower extract นะคะ อันนี้ก็มาลดการอักเสบของหนังศีรษะเช่นกัน มีbasil มายับยั้งการทำงานของ 5 alpha reductase แบบที่บอกไปอะค่ะ ซึ่งก็จะช่วยลดปัญหาผมร่วงหัวล้านได้ เดี๋ยวหมองฉีดให้ดูตัวเซรั่มนะ เขาจะเป็นหัวกดสเปรย์แบบนี้นะคะ แบบเนี้ยไม่แน่ใจเห็นไหมสีจะเป็นแบบสีใสนะคะ ไม่มีกลิ่น เวลาใช้ก็คือให้ฉีดลงไปตรงๆที่หนังศีรษะเลยค่ะ แล้วก็ใช้มือช่วยนิดนึงค่ะในการแบบช่วยนวดเขาให้เขากระจายไปทั่วหนังศีรษะ คือเขาไม่ได้มีการเย็นหรือว่าแสบร้อนใดๆอะตรงนี้หมองชอบแล้วกลิ่นก็ไม่ได้หอมแรงจนเกินไปอะค่ะก็ทางสบาย อันนี้หมองชอบใช้งานง่ายแค่สเปรย์วันละ2ครั้งลงบริเวณโคนผมคุณก็ใช้มือช่วยอย่างที่บอกนะคะนวดเบาๆจนเขาซึม อันนี้ต้องไม่ต้องห่วงคุณไม่ได้ทำให้หัวเปียกเพราะว่าตัวสเปรย์เขาหมองว่ากระจายได้ดีค่ะละอองกำลังดีเลย ถ้าเป็นแบบแคปซูลเนี่ยหน้าตาแคปซูลเขาจะเป็นแบบนี้คุณกล่องเนี่ยค่ะจะมี 30 แคปซูลราคา 400 บาท ส่วน hair tonic ก็ราคา 400 บาทเท่ากันนะคะ อันนี้ทั้งหมด 30 มิลลิลิตรค่ะ คุณที่สนใจนะคะ ก็หาซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลย ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของ MEGAWECARE เองนะคะ มี Lazada มี Shopee มี Konvy นะ หรือจะเป็นที่ออฟไลน์ก็จะเป็น Boots Watsons และ Pharmacy ร้าน Fascino ก็เอาที่สะดวกได้เลย ใครมีปัญหาผมขาดหลุดร่วงนะคะ อยากจะลองใช้ อย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกัน และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะ ยายหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรัก ฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่องGURUCHECK วันนี้กรีวังไปแล้ว